เราหมักจะมีหมูนะคะกับไก่ที่เราใส่ไว้ก่อนวันนี้เราหมักไว้แล้ว ไก่จะเป็นน่องใหญ่ๆนะคะจะมีทั้งหมดสี่สิบกิโลได้สามร้อยกว่าน่องส่วนหมูเนี่ยก็จะได้ประมาณเก้าสิบกิโลค่ะ นะคะอันนี้เราเตรียมไว้ก่อนสำหรับพรุ่งนี้ นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มเปิดครัวกันตั้งแต่ตีห้าก็คงมาเริ่มทอดกันแล้วนะคะเพื่อที่ให้เสร็จทันก่อนมื้อเที่ยงที่เราจะส่งออกไปก็คงไปที่ไทยแห่งชาตินะคะ ท่านท่าน รองอธิบดีจะเป็นผู้รับมอบอาหารเซตนี้ หนึ่งพัน กล่องนะคะแล้วท่านก็จะนำส่งต่อไปอีกก็ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าให้เรามีจิตอาสาที่จะรู้ มีความรู้สึกว่าเขาเหล่านั้นลำบาก และเรามีตารางที่พระเจ้าให้เรามาแล้วเนี่ย เราควรเราก็ควรจะใช้ตารางของเราเนี่ย ให้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนทั่วไป ซึ่งก็จะได้ รู้ถึงคุณค่าของพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยมีพระเมตตาอย่างไงกับทุกคนเพราะว่า ไม่ว่าจะเกิดปัญหาวิกฤตยังไงก็ช่างแต่พระเจ้ายังก็ให้มีคนที่มีจิตอาสาในการที่จะช่วยเหลือคนต่างๆเหล่านั้นได้ ก็ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพวกท่านทุกคนและก็อวยพรท่านทุกคนนะคะที่มีจิตในการที่จะช่วยกันมาใน ในในเรื่องเงินแต่เรื่องกำลังความสามารถนั้นก็อธิษฐานฝ่ายกับพระเจ้าเช่นกันว่า ขอให้แม่ครัวทุกคนเนี่ยมีกำลังและมีความสามารถในการทำกับข้าวให้ออกมาเนี่ยรสชาติอร่อยและเป็นที่ถูกใจของ ประชาชนที่ได้ รับการช่วยเหลือจากเราค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือหม้อแก๊สใหม่นะคะที่พี่น้องเนี่ยร่วมกัน บริจาคมาหรือถวายมาเนี่ยในการทำงานในครั้งนี้ซึ่งหม้อในโบสถ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่พอใช้ และถ้าหุงมากๆมันจะไหม้ก็เลยต้องขอบคุณพระเจ้าว่าเรามีงบในการที่จะซื้อหม้อใบใหม่มาถวายกับโบสถ์ในการใช้ในงานนี้แล้วก็ จะใช้ในภารกิจต่อไปเรื่อยๆขอพระเจ้าอวยพรค่ะ โอ้โหสิบห้าที
ค่ะพวกเราทุกๆคนนะคะอยากขอบคุณพี่น้องมือทุกมือที่มีส่วนร่วมในการเอ่อเขาเรียกสมทบทุนเข้ามานะคะร่วมกันในครั้งนี้ขอบคุณจริงๆค่ะเราเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องที่ประสบภัยข้างนอกนั้นจะได้รับความช่วยเหลือผ่านพี่น้องเข้ามาผ่านพวกเราออกไปอีกทีนึงที่จะเป็นพระพรนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแบกรับภาระซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ